บทสิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมติมะ พาหุงสหัสสมะภินิมมิตสาวุทันตังคีรี เมขลังอุทิตโพรัตเสนมารังทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคลานิ มาราติเลกะมะภิ ยุทธิติ ตะสัมภะ รัตติง โครัมปนาระวะกะมัคคะมะ ทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะ วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชนะมังคลานิ นาราคิลิงชวะ คะชะวะรัง อะ ติมัตตะภูตังทาวัคคิ จักกะมะสะวีนีวะ สุทารุณันตังเมตตัมภุเส กะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตะขัก ขมะติหัตถะ สุทารุณันตังทาวันติโยชนะ ปะถังคุลิมาละวันตัง อิท ธีภิสังขตะมโนชิต วา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กตวานะ กัตถมุท ทะรังอิวะคัพภิ นียา จินจายะ ทุทธวจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะ กะวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังอติอันทะภูตังปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตะวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปะนันทะภุชะคังวิพุทังมะหิทธิง ปุตเตนะเถระภุเชภุชะเคนะ ทะมาปะยันโตทิอิท ทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหะ ทิฏฐิภุชะเคนะสุทธัตถะหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติ มิ ทิภกา พิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชย มังคะระอัฏฐคาถา โยวาจะโนทินะทิเน สะระเตมะตันทิ หิตวานะเนกะวิวิ ธานิจุปัฏฐวานิ โมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรส ปัญโย มหาการุณิโก นาโถหิตายะสัพพปานินัง ปุเรตวามาระมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเต ชยมังคะรัง ชยันโตโพธิยามูเล สักกะยานังนันทิวัฒโน เอวังตวัง วิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปะลาชิตะปัลเลลังเก สีเสปติวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปะโม ทะติ สุนัขขันตังสุมังครังสุปะภาตังสุหุ ทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปะ ทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปะทักขินัง ปะทักขินังมโนกัมมังปะนิทีเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะ ละพันตเถ ปะทักขิเนภวตุ สัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโทสีภวันตุเตภวันตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพ เทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพเพ เทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิบ สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเล โพธิคะเลหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกะโรนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานะปตีอุปอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะ ภูตาสุขิตา ภะวันตุเต ชะลาภุชาชีปิจะอัณฑะสัมภวาสังเส ทะชาตาอะถะโวปะตา ติกา นียานิกังธัมมะวรังปะติจจะเต สัพเพปิทุกขโสทุกขสะกะโรนตุ สังขสังถาตุจิรัสสังสโตสตังธัมโม ธัมมัทธราจะปุคคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขันตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยยามะธัมเมอริย ปเวทิตาปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะ เวชฉันโตกาเลเทโวปะทัสสโตวุฒิ ภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอัตรังระชังนิจจังรักขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโน ปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขัปปัตตาจะนิทุกขาภยัปปตาจะนิพพยา สัพกัป ปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตา วตาเจจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปตังสัพเพเท วานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสี ลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิระตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคล คาถาโหตุสัพพังสุมังครัง ลักขันตุสัพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุขังมรังครัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจ เจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปโตปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจ เจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจ กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปันปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจ เจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อันและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมาเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ